Mommy Koko มาแล้วนะครับ
สวัสดีนะคะ ตอนนี้นะคะ คุณแม่กับน้องจินนะคะ วันนี้คุณเพื่อนนะคะ จะรับไป ไป จะไปรับไปเดินเที่ยวในห้างกันนะคะ ที่ New York เป็นยังไง แล้วก็เราก็จะไปกินอาหารญี่ปุ่นที่ New York นะคะอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นถนน Park Avenue นะคะ ที่เพื่อนบอกว่าช่วงฤดูใบไม้ผลิเหรอ ใบไม้ผลิตรงแถวนี้นะคะ จะเป็นดอกไม้ที่สวยงามหมดเลยนะคะ ดอกไม้จะสวยงามมาก เสียดายคุณแม่กลับก่อนนะคะ ไปเลยค่ะ นี่นะคะเป็นช็อปหลุยส์วิกตองนะคะ เป็นไงบ้างคะ ใหญ่เหมือนกันนะคะ ข้างในแต่ไม่กล้าเข้าไปเพราะไม่ได้ไปซื้อของเขานะ ของโปโลนะคะ โปโล ช็อป Dior นะคะ เป็นไงคะกระเป๋า น่าจะถูกกว่าบ้านเรานะคะ ดูต่อนะคะว่าเราจะมาลายซับมีอะไรบ้างหลุยส์วิกตองนะคะ ไปไหมคะ บอกกระเป๋าเดินทางราคาเป็นล้านเลยนะคะเนี่ย ไม่อยากจะคุยค่ะเดมยูแมนนี่คืออะไร ไม่รู้จักเหมือนกันนะคะคุณแม่ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องสำอางแม็กนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะพาไปดูช็อปกุชชี่นะคะ อันนี้ไม่ใช่ outlet นะคะ เป็นในห้างนะคะ นี่เป็นช็อป Yves Saint นะคะ Saint Laurent นะคะ เป็นไงบ้างคะ แล้วก็นี่เป็นกุชชี่นะคะ ราคาแพงกว่าที่ไทยหรือเปล่า อันนี้ไม่ทราบนะคะ ดูราคานิดนึง เอาไปไม่ได้ติดราคาคุณแม่ก็ไม่กล้าเปิดนะคะ อันนี้ค่ะบลูเบอรี่ที่ทุกคนก็ เห็นต่อคิวกันที่ outlet นะคะ นี่ปลาด้านะคะ อันนี้จิมมี่ชูนะคะ เป็นไงบ้างคะ คุณแม่ไม่แน่ใจนะคะแต่ไม่ใช่ outlet ของมันจะแพงหรือเปล่าผมไม่ได้ไม่ไม่ได้ป้ายราคาบอกนะคะ ก็เลยไม่แน่ใจ อันนี้ของชาแนลนะคะ ชาแนลก็มีนะ ตอนนี้นะคะเป็น Jimmy Choo นะคะ ราคาเท่านี้เกือบห้าหมื่นเก้าพอๆกับพวก Celine พวกโอ้ราคาก็แรงนะคะเนี่ย What color do you have?
Okay, I'm gonna go. I'm looking right now.
เห็นไหมคะ นี่ไม่มีซิปติดนะคะอันเนี้ยจะเปิดแต่มันก็น่ารักเลยนะคะห้าหมื่นเก้าอันนี้นะคะ Burberry นะคะ เป็นห้างของเป็นช็อปของ Burberry คุณแม่ก็มาดูนะคะเออแต่ป้าค่ะนี่นะคะสีดำ
Yeah.
same size right?
Same size.
นี่นะคะแบบสีนี้นะคะ เป็นไงบ้างคะมีกระเป๋าตังค์ด้วยนะคะ โอ้ใบนี้แสนกว่าบาทเลยนะคะใบเนี้ย ซื้อชาแนลได้เลยนะเนี่ย อันนี้นะคะ เป็นไงคะรุ่น ของที่นิวยอร์กนะคะ นี่เป็นกระเป๋านะคะ ที่นี่ก็ลูกค้าชอบจะชอบยิบแซงนะคะ ลูกค้าเยอะเหมือนกันขนาดวันธรรมดานะคะ ตลาดตานะคะรู้สึกว่าช็อปนี้จะคนจะเยอะเหมือนกันนะคะ ตอนนี้นะคะมาจากมาช็อปครอสนะคะ ก็ได้สอยกระเป๋าไปนะคะ เพื่อนฝากคุณครูของน้องจินฝากซื้อนะคะเป็นไงบ้างคะนี่นะคะคุณน้องจินฝากซื้อนะคะ เป็นยังไงบ้างคะแต่นี่ทำไมมันเป็นรอยอย่างเงี้ยงงเหมือนกันนะคะเนี่ยโอ้อันนี้ก็ต้องสามสิบเปอร์เซ็นต์นะอันนี้ของ Michael Kors นะคะ Michael Kors อันนี้จะเป็นแบรนด์ของอเมริกานะคะ แต่ที่นี่ถึงยังไงก็ต้องจ่ายค่า tax นะคะ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่รู้ว่าถูกหรือแพงไปซื้อ outlet outlet ก็ต้องจ่าย tax เหมือนกันนะคะ คุณแม่ก็งงไม่แน่ใจว่าตกลงซื้อข้างนอกหรือ outlet ถูกกว่า เพราะว่ามันก็จ่าย tax เหมือนกัน เพราะว่า tax ที่ outlet ของที่เนี่ยไป refund ไม่ได้ มีแค่สองรัฐที่ refund ได้ คือเท็กซัสกับรัฐอีกรัฐนึงคุณแม่จำไม่ได้ค่ะ นอกนั้นคุณไปซื้อ outlet ที่ไหนก็ refund คืนไม่ได้นะคะ คือคืนก็ต้องจ่าย tax เหมือนกัน อันนี้มาร์คมาร์คจาขอบนะคะ เป็นแบรนด์ของอเมริกาเหมือนกันราคาก็จะ ไม่ค่อยแพงนะคะ จริงคุณแม่อยากได้กระเป๋าวันนี้เหมือนกันอะเนี่ย เป็นไงบ้างคะโอ้โหเห็นกระเป๋าแล้วแบบ จะซื้อกุชชี่หรือซื้อปาด้านี่ไม่กล้าซื้อนะคะ แพงเกิน เอาแค่ราคาเบาๆก็พอ เอาที่พอใจไว้ เบรน นี่นะคะ เอ็ม ซี เอ็ม นะคะ สวยมากนะคะ เป็นไงคะ นี่คุณแม่เลือกนะคะ ในที่สุดก็ได้สอยมาหนึ่งใบนะคะคุณเพื่อนคุณแม่ สวยไหมคะ น่ารักมากเลย เป็นคอลเลกชันใหม่นะคะ แต่จริงๆ เอ็ม ซี เอ็ม นี่เป็นของเยอรมันนะคะ ตอนแรกคุณแม่นึกว่าเป็นของพวกลอนดอน แต่ไม่ใช่นะคะ เป็นของเยอรมัน แต่ว่าของมันไม่ค่อยเยอะนะคะ ของไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ มันมีแค่นี้เอง คุณแม่ได้ไปซื้อของไปหมดกับหมดไปแล้วนะคะ ไปช็อปแม็ก ไปช็อปนู่นช็อปนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะไปซื้อของเล่นให้น้องจินนะคะ ไปดิสนีย์ช็อป ดิสนีย์ช็อปเหมือนเดิมนะคะ นะคะ sixty-nine Street นะคะ District Avenue นะคะ ชื่อห้างอะไรนะตุ๊ก
Bloomingdale
ชื่อก็ยังยากนะ <laughs> จำไม่ได้
ฮะ Bloomingdale นั่นไง Bloomingdale
อ๋อ Bloomingdale นะคะ ห้างนะคะ ชื่อห้าง Bloom นี่นะคะ อยากได้
ต่อมา
Bloomingdale นะคะ ห้างนะคะ ใครอยากจะไปดูของ brand name ทุกยี่ห้อมาในห้างนี้เลยนะคะ
ไปไหนต่อ
สวัสดีค่ะ วันนี้คุณแม่กับน้องจินนะคะ กินอาหารญี่ปุ่นสไตล์ฟิวชั่นนะคะ ชื่อสนุกตรงๆนะคะ เป็นไงบ้างคะเมนู โอ้ยมาถึงนี่มากินอาหารญี่ปุ่นเฮ้ยคุณแม่กับน้องจินมันจะหิวหรือยังคะ บอกก่อน
ถึงว่าใจ
หิวมากเลย วันนี้ก็เพื่อนสาวพามานะคะ พามาไม่ค่อยรู้จักอะไร แต่ที่นี่คงจะอร่อยนะคะ เป็นอาหารแบบว่า ต้องลองชิมว่าอร่อยจริงไม่แน่ว่าเจ้าของคนญี่ปุ่นหรือเปล่านะคะ ร้านอาหารนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ปลาญี่ปุ่นนะคะ
ข้างในนี้มันมีทุกตัวมาม่าจินจะบอกให้นะ ข้างในนี้มันมีทุกตัวข้างในเลยเหรอ
เดี๋ยวอย่าทำให้หายละกัน
จินไม่รู้เหมือนกันข้างในมันมีทุกตัวหรือเปล่าเห็นเขาเขียน เห็นเขาบอกว่าข้างในมันจะมีทุกตัวเลย
อ๋อแล้วที่กำลังเห่อของเล่นนะคะ ตอนนี้
ตรงตรงนี้ ตรงนี้
อันนี้นะคะ ตอนนี้ได้กินอาหารญี่ปุ่นนะคะ อาหารญี่ปุ่นมีซาซิมิ แล้วก็มีไก่ทอดของน้องจินนะคะ อันนี้ข้าวโพดทอด อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะพริกอะไรนะ
ชิชิโตะ pepper ชิชิโตะ
ชิชิโตะ pepper ด้วยนะคะ แล้วก็มีเฟรนช์ฟรายของน้องจินด้วยนะคะ
มาม่าเอา
มีอะโวคาโดอะไรนะชื่ออะไรนะ
เอ่อ eel อะโวคาโดแซลมอนอะโวคาโด
โอ้เนี่ยค่ะน่าทานไหมคะเนี่ย น่ากินมากเลย แต่ว่ารสชาติเป็นยังไง เดี๋ยวคุณแม่ขอทานก่อนแล้วก็จะมาจะจะมารีวิวกันนะคะว่ารสชาติดีไม่ดีขอทานก่อนนะคะ
Five minutes later.
เป็นไฟด้วยนะคะ เรียกน้องจินกิน
จินเห็นอยู่นะจินเห็นอยู่นะ
จินบอกเลยนะ จินเห็นว่ามาแอบกินใช่ไหมคะ แอบกินก็ไม่ได้ไม่ได้แอบนะ ตั้งใจกินนะ
กินกินไม่ได้กินไม่ได้มองกล้องนะกินมองเฟรนช์ฟรายกินนะ
จะบอกเป็นไฟกินแล้วจินยังไงมีปัญหา มีปัญหามาม่ากินไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ย ปัญหาเยอะเนาะ
You can eat.
คะ You cannot eat it โอ้ว่าห้ามกินเฟรนช์ฟรายของเขานะ ขี้เหนียวด้วยนะคะกับแม่
แล้วก็ที่โบลีไอ้ไอ้ไอ้
เดี๋ยวจะลองชิมพริกหวานที่เพื่อนว่าอร่อยนะคะ น้ำจิ้มมันมีไหมเนี่ย
ไม่มีกินไปเลยถ้าอย่างนั้นนะ
อืมมันเป็นมันเหมือนเขียวนิดนึงนะ แล้วแต่ว่าคนจะกินชอบไม่กินนะคุณแม่ ไม่เท่าไหร่นะคะ อร่อยนะคะ อร่อยค่ะ
จมูก
เจนอร่อยไหมเจนอร่อยไหมทำมือทำทำหน้าก่อนทำหน้าอร่อยแค่ไหนทำหน้าด้วย <laughs> จินบอกเลยคะอันนี้คือไม่อร่อยใช่ไหม
อร่อย
อร่อยไม่ต้องทำอย่างนี้ด้วย ก็สรุปนะคะ อาหารที่นี่ยอมรับนะคะว่าโอเคผ่านค่ะ ราคาก็แพงไหมก็พอสมควรนะคะ ไม่แพงมากแต่ก็ก็พอสมควรนะคะเป็นเงินของดอลลาร์นะคะ
หมากินทุกอย่างจัง
แต่ว่ารสชาติโอเคค่ะคุณแม่ให้ผ่านนะคะใครว่างมาจากถนน
หมาก็กินตับ
Fifth Avenue ก็มากินได้นะคะชื่อชื่อร้านสนุกตรงๆนะคะ มากันได้นะคะ ถ้ามาที่นิวยอร์กอย่าลืมแวะนะคะ
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้น้องจินด้วยนะครับ